คำนี้งงครับผม ตอนนี้ผมยังแบบเวลาจะคุยกับใคร ผมยังงงอยู่เลยครับคำว่า do you กับ are you เนี่ยมันต้องใช้อันไหนกันแน่ นี่วันนี้ผมอยู่กับพี่ฟ้าครับผมนี่
เฮ้
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ พี่ฟ้าครับ
ครับ
do you กับ are you เนี่ยมันใช้ต่างกันยังไงครับผม
ต่างกันค่ะ Do you เนี่ยมันจะตามด้วย verb หรือว่าคำกริยา
อ่า
ที่ไม่ผันเป็นกริยาเปล่าๆเลยเช่น
เช่น
Do you miss me?
ครับ
เธอคิดถึงฉันไหม miss ก็เป็น verb
อืม
Do you drive ขับรถไหม Do you drink ดื่มไหม
ครับ ผม
แต่ are you ค่ะจำไว้ว่า verb to be is am are มันแปลว่าเป็นอยู่คือ
อ่าเป็นอยู่คือจำง่ายๆแค่นี้พอเป็นอยู่คือ
เป็นอยู่คือ ดังนั้นเวลาถามอะไรที่ว่าเป็นยังไงอะเป็นสภาพยังไงสถานะเป็นยังไง
ครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงใช้ are you ได้เลย
ครับ
เช่น happy ไหม
อ่า Are you happy?
Are you happy โอเคหรือเปล่า
อ่า Are you okay?
Are you okay หิวไหมจ๊ะ
อ่า Are you hungry?
เอ
อืม
อ อยู่ อยู่ที่ไหนบอกตำแหน่งเช่น
อ่า
คุณมาจากจีนหรือเปล่า
อ่า Are you
From China.
from China?
Are you at home? อยู่ที่บ้านหรือเปล่า
อ่า
คือ
คือ
คือใคร Who are you?
อ่า เออ Are you student?
เออ Are you a student? คุณเป็นนักเรียนหรือเปล่า
ครับ อ่า
Are you Thai? เป็นคนไทยหรือเปล่าเนี่ย
ครับผมคนไทยครับ หน้าเหมือนคนจีนเฉย
<laughs> โอเค อีกอย่างหนึ่งค่ะ สมมติเราอยากใช้ verb แล้วใช้กับ are you เนี่ย
ๆครับ
ได้แต่เติม ing ให้นิดนึง มันจะว่ากำลังอยู่หรือเปล่า
อ่า เช่น
Are you going to สยาม
อ่าคุณกำลังจะไปสยาม
คุณกำลังจะไปสยามหรือเปล่า Are you trying to lie?
อืม
พยายามโกหกอยู่เปล่า
อ่า
<laughs> อะไรเงี้ย
จะใช้ are กับไอ้ verb เนี่ย ก็เติม ing ให้มันแค่นี้เอง
เติม ing
หรือคนดูสงสัยคำไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้นะครับ
โอเค bye.